ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง สวย โอ้ยนางฟ้าหรืออะไรวะเนี่ย อย่าไม่ต้องสน ชูเอาไปก่อน ที่นั่งจัดที่หลัง ตรงไปเลย ออกลำโขงไปเลย ซ้ายตรงซ้ายตรงซ้ายตรง มัน drop มัน drop มันต้องออกไปนู่นเลยเนี่ย ไม่พี่ตัดตรงแบบจานหมาน่ะเลาะไปนี่เลย เนี่ย ไปยกนู่นเลย พอข้ามถนนนี่ยกปี๊ดเลย นู่นพี่ป้างไปนู่นแล้วนู่นดูเด้พี่ป้างไปนู่นแล้วกลางโขงแล้ว ข้ามไปหาแม่แล้ว เอ้ย ไปพี่ป้างไปข้ามไปหาแม่เลย อยู่เฉยๆดิพ่อเมื่อย กล้องสั่น มาแล้ว อ้าว อ้าวเข้าลาย คือไหนอ่ะ รักพ่อก่อนเร็วรักพ่อก่อนทำไงรักพ่อก่อนเร็ว ให้มาดิ เร็วมารักพ่อก่อน อยู่เฉย พอตั้งกล้องอยู่
ไม่เป็น เดินก็เดิน บัวลม มันมีเกมมันติด ผมก็ได้เลย
เออ เออ
ตลอด
ดูพี่ป้างโพสต์มาอยู่พอดูก่อนเดี๋ยว
ตกลง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ผู้ชำนาญการแล้ว ของจริง
ไปเดี๋ยวพานั่งรถแป๊บนึงดูพี่ปางลงก่อน พี่ปางเหยียบเป้าเปล่าดูดิ
เดี๋ยว ลงเลยดิ ติดไฟ
มานิ่งมานิ่งเอาเอ็กแน่เว้ย เข้าแล้วแอเรียแล้ว พี่ตุ๊กไปแล้วพี่ตุ๊กไปแล้ว ว้าบสวยงามสวยงาม BGD ครับประกวด ล่มสีสันสวยสดใสนะครับ BGD
อันนี้
ครับ ปางเหยียบเป้าไหมดูดิ เอามีเอ็กไหม แจมแจมแจมจาน